ไปเป็นบทที่12ถึงบทที่16นะคะบทที่12พระคทาชินบัญชรชยานะชะยาสะนะกะตาพุทธาเชตาวามลังสวาวะนังจตุสัจจาสพังลระสังเยปิวิงสูนาราสภาไตหังตันหังกะลาทโยพุทธาอันทวีลสะสตินาคยากา สัมเพปติทิตาไมหังมัธะเกเต,เตมนิสลาสีเลปติทิโลไมหังพุทโทธธรรมโมทวิโลจเนสังโคปติทิโกไมหังอุเลสัมภคุณากโลหะทะเยเมอนุทุโลสาลีปุโลจักถคินโกนทันโยปิยังคามิงโมคัลลัน โมคัลานาโนจะวามะเกทัคินีสววเนไมหังอาสูงอานันทะลาหูลากันสับป,ปกันสัปปโพจะมะหานามโมอุภาสูงวามาสูตะเกเกสะโตปิดทิวาวิงสุริโยวะปะพังกาโลนิสันโนสิรีสัมปันโนพิโสพิโตมิมูนิงปุขา้าโว กุมารก,กัสโปเคโลมหีสูงจิตตาวาทโกโสไมหังวาธาเนนิจจังปฏิทาสิคุณากโลปุณโนอังคุมาโลจะอุปาลีนันทศีวลีเถลาปัญจะอิเมชาตานาราเทปีละบิลากาม,ามะเสสาสีติมหาเถลาวิชิตาชินาสาวกาเอเตสีติมหาเถลา ชิตวันวันชิตตวันโตชิโนระสาชาลันตาสีเตเชนะอังคามังเคสุสันติตาละตะนานังปุละโตอาสิทักกิเนเมทาสุตกังทักทักชัตขังปัชชาโตอาอาสิวาเมอังคุลีมะละกังทัญ,ญโมลูลปฏิลัตจันจะอาธานติยะสุตกัง อาาัสฉะท่านังอาสิสีสาปกาละสันติตาชินานานาวะละสัญยุตตาสัปปสัปตปากาละลังกาตาวาตาปิตาทิสันชาตาพาหิลันนตุปัทวาอาสีสาวินายังยันตุอนันตชินาเตชะสาวาสตโตมีสากินเจนะ สัทธาสัมพุทธปัญชเชลีชินาปัญชละมัตถธรรมหิวิลาหันตังมหิมะตตเลสัทธาปาเลนมังสัพเพเตมหาปุลิสาสภา,าอิเจวามันโตสุขโตสุกราโคชินานุภาเวนะชินตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิงสังโคสังคานุคาสังคานุพาเวนะชิตันตะลาโย ο, สัตรมานุภาวะปาริโตจารามิชินะปัญญาชาเลติบทสวดบทที่สิบสามบทสวดพระหูม,มหากาพระหงสหสมมพิมนิตะสาวุทันตังสีเมกลังอุทธ,ทธิโคละสะเสนามลังธานาธิธรรมวิธานาชิตาวามุนินโท ตันเตชะสาพะวันตุเตชยะมังคลาณิมาลาติเลกามาพิยุนิตะสัมภะละติงโมลัมปานาว,วะกะมากกะขามักถัดขายังขันตีสุทันตาวิินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพะวันตุเตชยะมังคลาณินาลาขิรีชะ ข้าชาวลังอตติมันตะพูตังทาวขิจักกะมะสานิยสุทาลุนนันตังเมตัมพุสกะวิจินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพวันตุเตชยะมังคลานิอุขีตขัดขะมัตติหัตถาสุทาลุนตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อินทีพิสังขะตะมาโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาพวันตุเตชายะมังคลานิกันวาวากันกันทะมุทะลังอีวาธรรมพินิยากินยาจากทุก,กจ่าวะจานังชนากายะมัชเช สันเตนะโสมะวิชนาชิตตะวามุนินโทตันเตชะสาพวันตุเตชายามังคลานิสัจจังวิหายามติสัจจาการวะทาเกตุงวาทาพิโลปิตะมะนังอิติอันทาภูตังปัญญาปณีปัญญาปทีปัชาลิตโตชิตตวามุนินโทตันเตชะสาพวันตุเตชายามังคลานินันโทปัม นัทธผู้จะตังวิผู้ตังมหิตหิงปุตเตณะเพรละผูชะเคนะทะปะมาปะยันโตอิตูปะเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพระวันตุเตชยาัังคลานิทุกคาหาทิติผู้ชะเคนสุทธัตถาหัดถังลามังวิชุวิสิตชุติมิภะกาภิกทานัง ยานาคเทนวิินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพวันตุเตชยะมังคลานิเอตาปิพุทธชยะมังคลาลังอัฏฐะแคทาโยวาจาโนวาจาโนทิณทิน,ทน,ทนสเตมตันทีหิวานกะวิธิธานิจุปันทวานิโมขังสุขังอธิคเมยะนโลสุปันโน สุปัญโยมหากาลุนิมหากาลุนิโกนาโทหิตายะสัมภะปานินางปุเลวาปาลิมีสัมภาปัตโตสัมโพมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะหูตุเตชัญญะมังคลังชยันโตโพธิามูเลสังญานาังนัตถิวัฒน,นโนเอลังเตวังวิชโยโหหิชยันสุชยะมังคะเล อาปัชิตะปังลังเกเสเสปทาวิโปคะเลอภิเสเกสัพพุทานังอักขปัตโตปามูทตจิสูนักขัตังสูมังขลังสูปะพาตังสุหุทิตังสูขาโนสูมูหูโตจาสูยักจังลังจะมาลิสุปัทขคีนังกายกรรมังวาจากรรมังปัทขคีนัง ปทักขินังมโนกรรม,มังปานิติเตปัทิกลาคาป่าทิขีนานิกันวาณะละพันเตนเทปทักขีเนผ้วันตูสัพพะมังฆลังลักขันตูสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพธะสาธาโหนีพระวันตุเต พระวันตูศัพท์พระมังคลังรักขันตูศัพท์พระเทวตาศัพ,พ์พระธรรมานุภาเวนะสทัทโธิพระวันตุเตพระวันตูศัพท์พระมังคลังรักขันตูศัพท์พระเทวตาศัพ์พระสังฆานุภาเวนะสัทโธทิทพระวันตุเตบทที่สิบห้าปัฏฐา,า,านคาถาปัติฐานคาถายาเทวตาสันติวิหารลวาสวาสินี ถูเปมะคะเลโพทิคะเลตาหิงตาหิงตาธรรมมาธาเทนะพระวันตุปุชิตาศูนทินกะโลนเตทะวิหาลามันทะเลเถลาจะามัชนะวะกาจะพิขโวสาลามิพาธานะปฏิอุปัสกาคามาจะาเทสานิจะมาจะอิสราสัปานาปูตาสุขิตาพระวันตุเต ชลาพุชาเยปีจะอัตถสัมภาวาสังเทวทะชาตาอัตถาโวปตาติกานิตายานิกังธรรมวลาลังปติจะเตสัพเพปิทุกขสสะจะโลนตุสังสังขายังธาตุจีลังสตังมันตังธรรมัทลาธรรมัทลาจะปุคลา สังโฆโหนตุสมักาวะ่าอัายะจะหิตายะจะอัมหะอัมเหลักขันตุสัมธรมโมสัมเพปิสัมธรรมจาริโนมุติจิสัมปาปุเนยามะธรรมอริยปะเวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิปาณิโนพุทธาสาสาสานสัมมาวารังปะเวชันโต กาเลเทโวปวัสสตุวุธิกายาวสาสตนังสามิงนางเนตุมมทนิงมาตาปีตาจะาอัลลชังนิจจังลักขันติปุระตังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพทาบทสวดที่บทสวดที่15นะคะเทวตาอุยยูชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขับปัตตาจ่นิทุกข,ขา พระยปต,ตาจะนิปัตยาโสกับปต,ตาจะนิโสกาหนตุสัพเพปียานิโนเอตาวตาจะอภิหิสัพพตังปุณณะสัมพัทังสัพเพเทวมุโนทันตุสัพพสัมปติสัทธิยาทานังพระท,ะทันตุสันธาสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิะตาหนตุขันฉันตุเทว คาตา,ตาสัพเพพุทธานุนาภพปัตตาปัญเจกาณจะยังพลังอารหันตานางจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพพสบทสวดที่สิบหกบทวดส,สุมังค์คนคาถาโหทีถับพังสุมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะสนทีหุนตูนิลันตะลังหุนตูสัพพังสุมฆังลักขันตูสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสนทีหุนตูนิลันตะลังหุนตูสัพพังสุมฆังลักขันตูสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสนทีหุนตูนิลันตะลัง ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานด้วยอนุภาพแห่งความเพียรและอนุสง์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระประสูติพระประิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทน,น,า,ใน,นาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศษทีเหรียญยอดเศษธ,ธีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลตั้งปวงที่สามสิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริตจงสําเร็จทุกการด้วยเทิสาธุจบแล้วค่ะ